Okay, are you ready? While I'm in there, what we tell them on the ground, locking it just like that.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่กับผมเจสซี่สล็อตนะใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ในช่วงเวลาโบนัสไทม์นะโบนัสไทม์คือกลุ่มที่บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะแล้วก็มีเพื่อนๆคอยส่งเกมแตกกันเข้ามาหลากหลายเกมเลย ใครที่สนใจเข้าสน กลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Lucky Neko นะ แมวนำโชคนะเพื่อนๆวันนี้ก็ไปเล่นเกมกันเลยนะปะวันนี้เอาทุนมาแค่66 บาทว่ะเฮ้ยมาถึงก็ขอ bet หนึ่งก่อนแล้วกัน10 ทีล้างหน้าไก่ไปก่อนนะเพื่อนๆ อ๋อเหรอ อาหาร เฮ้ย66 บาทนะเพื่อนๆวันนี้ ซูชิ เขาเรียกว่าอะไรทุกคน หน้าปลาดิบเหรอไม่รู้ว่ะ หน้าปลาดิบหรือเปล่าหรือว่าชูชิ ชูชินี่มันจะเป็นดำๆใช่ไหม เขาเรียกว่าอะไรทุกคน เอาหน่อยไหมอ่ะมาถึงก็เอาหน่อยอุ้ยเฮียตังค์ไม่ถึงตังค์ไม่ถึงจะซื้อแล้วไอ้เหี้ย เอ้ย โอ้โห มาเต็มหน้าจอดอกนี้คูณ4เข้าไป29 บาทคิวต่อหรือเปล่าคิวช่องแรกหรือเปล่าคิว ดอกนี้ได้มา30 บาทว่ะเฮ้ยเพื่อนๆได้อยู่นะได้อยู่นะเอากำไรมาแค่66 บาท66ชัด5ชัดแจกครับแต่เอ้ย บ้าไปแล้ว ไอหมีนี่มันบ้าไปแล้วไอเจสซี่เนี่ย ไอซี่มันบ้าไปแล้วไอซี่ ไอเจสซี่มาแล้วครับทุกคน ผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อีกครั้งหนึ่งด้วยนะเพื่อนๆก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะ เฮียเหลือตัวเดียวช็อต แจกหรือเปล่าวะเฮีย วันนี้จะแจกหรือเปล่าวะเฮ้ย เมียวเมียว เมียว เมียวจะแจกหรือเปล่าไอเหมียวไอเหมียวจะแจกหรือเปล่าดอกนี้มาคูณ4เข้าไปโอ้โห100ไม่ใช่100ดิเพื่อนดอกนี้แหละ24 บาทมา25ได้อยู่25 บาท40 สตางค์นะ กำไรมาแล้วนิดนึงก็ขอเพิ่ม bet เลยละกันเป็น bet 2เลยละกันเพื่อนๆมาหน่อยอยู่30 หมุนไปเพื่อนมา โอ้โห10 บาทก็เอาเคมาสวยงามพระราม8 5ขีดเอ้ย5 บาทอีกสวยมาต่อ5 บาทอีก ไว้ต่ออีกคูณ4เข้าไปดอกนี้15 บาทก็เอาโอ้ยไหลดีจัดไหลดีจัดเพื่อนๆขู่ให้แม่งกดเองนะเฮ้ย ดอกนี้ได้มา62 บาทว่ะเฮ้ยโอ้โหไอเหมียวไอเหมียวนี่ ไอเหมียวนี่ ไอเหมียวนี่สุดติ่งกระดิ่งแมวเล่าวันเนี้ยโหคิวมาต่อไอคิวโอ้โหเหี้ยไพ่พัดไม่มาว่ะพัดอะร้อนอะทุกคนเหมียวร้อนอะไอเหมียวเหมียว เหมียวเหมียว เหมียวเหมียวเอาก็เอาอันแน่ อันแน่มีเล่นมุกอะโหล สุดยอด มาเพื่อน เฮ้ย ก็ ผมก็อยากจะบอกว่าโอ้โหนี่ไงอยากจะบอกว่าคูณ6เข้าไปแล้วโอ้โห10 บาทว่ะเจต่อสวยงามพระราม8สวย8 บาทก็เอาเฮ้ยเอ้านึกว่าฟรีสปินว่ะสิเห็นวายเป็นฟรีสปินเหมือนเพื่อน หลอนไปหมดแล้วนะโอนจนหลอนยอดถอนไม่มีนะแต่ไม่มียอดถอนกับบ้าแล้วผมมันสุดอยู่แล้วคูณ10เข้าไปโอ้ย ยี่มัน combo สุดจัดเลย combo สุดจัดเลยดอกนี้ได้มา157 บาทว่ะเฮ้ย มา เดี๋ยวผมขึ้น bet ให้นะเพื่อนๆพัดมาต่อสวยงามพระราม8สวยงามพระราม8มาเค เคไม่ต่อช่องแรกแล้วเฮ้ยเคไม่ต่อช่องแรกแล้วเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดยังอยู่นออีแม่ โหน่าจะมีคูณหน่อยเพื่อน มาทุกคนไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วมา กูขอกดเองแล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนๆก็ใครที่มีอายุต่ำกว่า18 ปีก็ควรได้รับคำแนะนำนะครับ ดูเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะแล้วก็ ปั่นจักรยานในการรับชมเด้อ ก็คนไหนที่มีปัญหาทางด้านการเงินก็ผมก็แนะนำเลยเด้อ ก็ พอจ่ายค่าน้ำค่าไฟเอาง่ายๆ มีแน่นอน หลักพันมีแน่นอนเพื่อนๆเติมสัก300นะ มันจะได้เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ด้วยตลอดชีวิตเลย เข้ากลุ่มโบนัสไทม์ ถาวรนะ มันก็จะดีอย่างหนึ่งเพื่อนๆแบบว่าก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมเนี่ย เราก็เข้าไปดูก่อนว่าเกมอะไรมันแตกง่ายแตกดีนะดอกนี้ได้มา171 บาทว่ะเฮ้ย เอาบ้าทุกคนไม่เอาอ่ะ ไม่เอาอ่ะไม่อยากเสี่ยงเลยอ่ะรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอร้องอะไรเขาแจ้งเตือนคำนี้ หรือคูณสี่เข้าไปมาต่อดิโฮโหล ฮัลโหล อุ้ยโอ้โหคูณสองโอ้โหดอกนี้108 บาทโอ้โห ได้เลยได้เลยได้เล่นเลยวันนี้ มา108 บาทเลยดอกเดียวไอ้เหี้ยแม่งแพงจัดเลยตัวเมื่อกี้ เดี๋ยวแป๊บนึง นี้3ตัว20อันนี้เท่าไหร่3โอ้โหไม่แพงนี่หว่าไอ้กองแพงกว่านี่หว่าเพื่อน อันนี้เท่าไหร่3ตัว8 บาทอันนี้3ตัว20ซูชิล่ะ นี้ล่ะโอ้โหได้แค่เนี้ยอันนี้พวกกระจิบกระจ้อยนะเพื่อน นี่ล่ะโอ้โห ก็ผมก็เอากำไรได้มาแล้วดอกนี้570 บาทโอ้ยคูณ4เข้าไป72 บาทเฮ้ยไหลดีจัดไหลดีจริงคูณ6เข้าไปแล้ว10 บาทก็มา10 บาทก็เอาดอกนี้แหละไอชูชิหน้าชุดเนี่ยเหอะพูดไม่ช้าหมดแล้วตอนนี้ ดอกนี้ได้เท่าไหร่อุ้ย ทุกคนจำได้ไหม มันแบบว่า เป็นเลขสิริมงคลนะเพื่อน99อ่ะ โคตรชอบเลยมากชอบมากเลยเข้าใจปะ ชอบมากเลย99มันเป็นเลขเหมือนนำโชคเพื่อนขอปิดแล้วกันไม่ไหวว่ะมึงก็ไวเกินไอ้เหี้ย มาต่อสวยงามพระราม80โอ้โห ไม่ใส่ก็เป็น10แล้วฮัลโหล โอ้โห ฮัลโหลฮัลโหลเฮ็ดยังอยู่น้อยเม กินข้าวน้ำแรงแล้วพ่อไปหาหมอมาหรือยัง เฮ้ย เฮียได้กำไรมา600แล้วเพื่อนดอกนี้แหละ ไอชูชิไอชูชิไอเคต่อสวยงามไอคิวต่อเจ ไม่มาช่องกลางนะเอ้ยช่อง2นะ ก็ได้กำไรมาแล้วอ่ะ600อ่ะ ก็ทุนมาแค่66 บาทนะเพื่อนๆสุดติ่งไหมล่ะ สุดติ่งไหมแล้วโอ้ยเอากดไม่ติดเอ้ยเอ้ยอุ้ย มา โอ้โหได้มาอย่างนี้ทำไมมีตัวมันไม่มีตัวคูณล่ะเฮ้ยเหลือ มาสุดติ่งกระดิ่งแมวไหมเล่าโอ้โหเจไม่ต่อช่อง เอ้ย ไม่ได้ว่ะถ้าเจมาช่องแรกไม่ได้มันต้องมา2ช่องเลยนะเพื่อน ก็ใครที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรทุนเท่าไหร่ก็ขอนเข้ามาได้นะ ผมจะทำตามให้ดูนะทำตามทุกคนด้วยนะ ก็ใครที่อยากรู้ว่าเกมไหนแตกง่ายแตกดีก็ คอมเมนต์ขอนเข้ามาเลยเพื่อน กลุ่มโบนัสไทม์มีอยู่อ่ะมันจะมีแบบว่า บอกเปอร์เซ็นต์การแตกง่ายแตกดีของแต่ละเกมนะ 8 8 8 8 8 8โอ้โห88 บาทว่ะเฮ้ยกำไรมา700แล้วเพื่อนๆได้เลยได้เลยวันนี้ได้เลยฮัลโหลเหล มาหน่อยดิวะ มา มา คิวโอ้โหคิวไม่มาช่อง3แล้วเว้ยมึงน่าจะล็อกอยู่นะเมื่อกี้ โอ้โหเฮียไม่อยากจะดูเลยดอกเนี้ยโอ้โหนึกว่าได้แบบ500-600ได้มา100 กว่าบาทเอง เห็นแม่งเต็มหน้าจอนะเพื่อนนึกว่าจะได้เยอะเนอะดอกนี้ได้มาเท่าไหร่134 บาทว่ะเฮ้ย ขึ้น bet เลยละกันเพื่อน bet 5แหละbet 5แหละขอสัก30หมุนไปเพื่อนมา เอาหน่อยดีวะเอาหน่อยดีวะโหล เอาหน่อยดีวะ เดี๋ยวผมซื้อฟรีสปินให้ป่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะว่า จะเอาไงอ่ะ เอาไงก็เอางั้นอยู่แล้วเพื่อนๆถ้าอยากให้ซื้อก็ซื้อ ผมรู้ใจทุกคนแหละรู้ใจหมดแหละดอกนี้ มาต่อโอ้โห คิว คิวไม่เข้าอ่ะเพื่อน สวยงามพระราม8คูณ4เข้าไป ดอกนี้โอ้โหชูชิมา28 บาทเอ้ย108 บาท มา ต่อสวย ไม่มีต่อแล้ว ทำไมมันไหลน้อยอย่างวะวันนี้ไหลไม่ค่อยดีเลยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลย โหแต่ได้มา900ก็910กว่าบาทแล้วนะ โอ้ยทำไมพูดติดเกตขัดๆนะทุกคน โอ้ยเคมา พัดต้องมาแล้วล่ะเอ้ยเป็นไงเราเป็นไงเรา120 บาทเป็นไงเราดอกนี้ เอต้องมาต่อแล้ว โอ้โห ทำไมมันคอมโบไม่ค่อยเฟี้ยวเลยนะทุกคน120เอ้ย184 บาทนะเพื่อนโอ้ยขอขยับตัวนึงปวดขาปวดแข้งปวดไปทุกส่วนเลยนะเพื่อนแต่ถ้าเกิดได้บวกมาเนี่ยก็ไม่จะหายปวดเลยนะ ถ้าเกิดบวกวันนี้ก็จะหายปวดกูไม่ไหวแล้วมา เอาป่ะทุกคนมาไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วว่ะผมรู้ทุกคนก็อยากให้ผมซื้อมาอุ้ย5 ตัว เฮีย เฮีย5 ตัวเฮ้ย จะได้เท่าไหร่มาเบ็ด5กูซื้อฟรีสปินไปเท่าไหร่300 กว่าบาทเมื่อกี้ เหลือ680 บาทนะเพื่อนๆ ถ้าได้ก็ได้เลยอ่ะโอ้โห คุณจังตังไม่จ่ายอะไรอย่างเงี้ย ทุกคน คุณจังตังไม่จ่ายอะไรเงี้ยกูขอแค่ทุนคืนก็พอแล้วเป็นไงเรา ทุนแน่นอน ทุนแน่นอนดอกอย่างนี้แหละทุนแน่นอนโอ้โหเฮีย ได้มาเท่าไหร่เอง232บาทเอง โอ้โหเฮียเหลือ5ไม้แล้ว ขอทุนคืนก็พอแค่นั้นแหละ ขอแบบว่าไม่เสียวาอะไรอยู่แล้วอ่ะ14คูณ14แล้วมาต่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยฟรีในฟรีหรือเปล่าเพื่อนเฮ้ยโอ้โหหมดสิทธิ์เลย หมดสิทธิ์เลยมันลงไปแล้ว มันลงไปแล้วหมดสิทธิ์เลยโอ้โหยังไงต่อคูณ18 200มา คูณ18อีกแล้ว โอ้โหคูณ20บาท120บาทโอ้กำไรเลยเพื่อนๆชิวๆเลย จะหมุนฟรีทิ้งไปก็เรื่องของมึง160บาทเฮ้ย โอ้โหเฮีย มาว่ะ ดอกอุ้ย530บาทโอ้ชิวๆไปมึงจะหมุนมึงจะหมุนทิ้งก็เรื่องของมึงกูไม่สนละได้กำไรและได้ทุนคืนด้วยคูณ28โอ้โหเฮีย ได้มาเท่าไหร่126บาทวะเฮ้ยไปดูรางวัลรวมมันนะ เงินรางวัลรวมเนี่ยได้เท่าไหร่925บาทไม่ขาดทุนนะเพื่อนไม่เกลือนะวันนี้ไม่เกลือเลย ก็ใครที่ชมคลิปผมอยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะเพื่อนก็ขอขอบคุณคนที่กดไลค์กด subscribe ผมช่วยจะ ก็พูดไม่ชัดไปหมดแล้วตอนนี้ ก็ เพื่อนเพื่อนคนไหนที่สนใจเข้ากลุ่มโบนัสไทม์ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนๆย้ำว่าลิงก์ใต้คลิปอะทุกคนมีอยู่เมนต์แรกเลยผมจะปักหมุดไว้ให้นะ ก็ใครที่เข้ามาแล้วก็ ก่อนจะเข้าไปเล่นเกมเนี่ยแล้วก็ไปดูก่อนว่าเกมอะไรมันแตกง่ายแตกดี180บาทเลย แล้วเราก็ตามไปเล่นเกมนะเพื่อนๆดอกนี้ได้มึง180บาท มา ไม่ไหวแล้ว เบสิบเลยละกัน เอาหน่อยไม่เล่า เอาหน่อยไม่เล่าไม่ได้เสียวายอยู่แล้ว ไม่ได้เสียวายอยู่แล้วไม่รู้ว่ามันจะเกลืออีกหรือเปล่าถ้าเกิดซื้อย้ำไปเนี่ย ย้ำไปไม่รู้ว่ามันจะเกลือหรือเปล่า มาเจต่อสวยเคต่อมาแล้ว เคไม่มาว่ะเฮ้ย คูณ6เอาไปดอกนี้36บาทโอ้ยได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะ48บาทโอ้โหแตกไม่ถึง100เลยว่าเบ็ด10หน่อยว่าเบ็ด10มาขอสัก30หมุนไหมเพื่อน ถ้าเกิดแตกง่ายแตกดีก็จะดีมากเลย คือแบบว่าผมต้องจ่ายไฟแนนซ์แล้วตอนนี้ต้องจ่ายไฟแนนซ์ค่ารถเลยแหละ ขอ26หมุนนี้ผมพอแล้วเพื่อนๆ หมดแค่20หมุนนี้ผมพอแล้วนะ ก็ได้กำไรมาพอสมควรแล้ว 1,700 เอาทุนมาแค่66 บาทเองเนาะ ก็อยากจะบอกว่าไล่ bet ขึ้นไปเรื่อยๆนะเหมือนไต่กระไดขึ้นไปเพื่อนๆได้1 2 3 4 5ใครที่แบบว่าขึ้นกำไรมาหลักพันแล้วก็ bet 5 bet 10เข้าไปเลยหวดเข้าไปเลยเพื่อนๆยิ่งแตกง่ายแตกดีเลยอย่างนั้นนะ สวยงามมาลามแปดมาดอกโอ้โหดอกนี้180 บาทคิวโอ้โหคิวไม่เข้าวะ คิวไม่เข้าวะเพื่อนฮัลโหลคิวไม่เข้าวะเหรอ โอ้ยมาต่อมีแล้ว เหลือ16หมุนแล้วเฮ้ยมาหน่อยอยู่วะ สวยงามสวยงาม คอมโบไม่ค่อยดีเลยว่ะเพื่อน คอมโบทีละปิดทีละปัดโอ้โหดอกนี้คูณ4โอ้ย240มาต่อหรือเปล่า ดอกนี้ได้มาเท่าไหร่ละ240 บาทเอง ก็ขอ เตือนอีกทีแล้วกัน น้องๆหนูๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า18 ร้อยล้านปีก็ควร รับชมด้วย ความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้นนะ แล้วก็ปั่นจักรยานในการรับชมด้วยล่ะ มาต่อโอ้โหชูชิมา24 บาทเชอชิชิชาโอ้โหพูดไม่ชัดพูดไม่ชัดเลย ฮัลโหล เงียบเหลือ5 หมุนแล้วอุ้ยกำไรมา 2,000 แล้วนะก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วก็ไม่ได้หวั่นอยู่แล้วโอ้โหเหี้ยหมั่นไส้ว่ะแม่งไม่ลงว่ะเฮ้ย ดอกสุดท้ายมาโอ้โหทุกคน ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะเพื่อนก็ขอขอบคุณคนที่ชมคลิปผมจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะทุกคนผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปเด้อก็ผมได้กำไรมา 2,030 บาทก็เอาทุนมาแค่66 บาท กลุ่มมนุษย์ธรรมใครที่สนใจเข้ากลุ่มมนุษย์ธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมได้เลยนะเพื่อนย้ำว่าลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกผมนะโอ้ ยผมก็ขอตัวไปก่อนละกันเพื่อนๆบ๊ายบายเลยเฮ้อ